อ๋อ
เอา
เวลาไปทำไปเฮียนหรือว่าไป หันไปนี่มันก็จะได้สะดวกสบายแล้วบ้านนี้
ไปทำไปเฮียน ไปไปเฮียนแล้วก็เอาสครับไปขายน้ำ
เนาะพอโปรโมทก็โปรโมทด้วยไร
โดย
โดยเอา
น้องว่าสิขายหลายอย่างอยู่
อ่า
พี่น้องเอ้ยถ้าใครอยาก ลองเนาะ
อืม
ติดต่อมา
งาม
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เบิดคู่สู่สู่คนพี่น้องเลยเนาะ บ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเลยหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยมีมาพ้อกับบ่าวยาวในตอนนี้พี่น้องเนาะ บ่าวยาวอยู่เฮือนซานอ่า น้องหลอดนี่แหละพี่น้องเอ้ยก็พอดีเห็นน้องปูปลาเพิ่นเนาะ เลย สิ่งใดที่ พ่อแม่พี่น้องอ่าบ่มักเนาะที่ทางแม่น้องเพิ่นก็ ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะก็ น้องเพิ่นก็นี่แหละมานี่แหละ <coughs> ก็สิดินดีน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังเนาะ อ่าก็บ่ยาวก็บ่ได้เข้าไปเฮือนบ่ซ่านเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ก็ถือว่ายินดีนำเด็กน้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะที่ได้รถได้รางก็ บ่อยากให้พี่น้องอ่า มองน้องเพิ่นในแง่บ่ดีพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะน้องน้องเพิ่นก็ยังแบบว่า อ่า ยังน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ายังแบบ ก็เป็นตาสงสารนั่นแหละพี่น้องเอ้ยอ่ะ ไปซะพี่น้องเอ้ยมีแต่ บ่ยาวสิไปยินดีนำน้องเพิ่นก่อนเนาะบ่ได้เข้าไปเฮือนไปซ่านดอกพี่น้องเอ้ยอ่า น้องเพิ่นก็วนเวียนอยู่แถวนี้เนาะเพราะว่าเฮือนใกล้ๆกันกับตรงข้ามพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวขอโทษขออภัยพี่น้องถ้าผิดพลาดประการใดพี่น้องเนาะ โทษเด้อพี่น้องเด้อเนาะ โดย โอ้ มาเลยพี่น้องเลยเนาะ อ่า มาแล้วมาแล้วโอ้ครับเป็นได้แล้วกันเนาะ โอ้ โอ้โอ้ ล้ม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  ไอ้พุ่นไอ้พุ่น ไอ้พุ่นไอ้พุ่น โอ้ เฮ้ เป็นตัวนี้เนาะเก่งอีนี่นี่ ยังไง โอ้สบายดีลูก โอ้ขับเป็นเนาะเจ้าก็เนาะ ไปเฮียนมาได้ไสนี่ ไปเฮียนขับรถมาได้ไส
เรียนอยู่ในเรือนแหละ
เฮียนคันนี้บ่ โอ้ตะกี้ยังบ่ได้เป็นบ่ตะกี้ โอ้สิได้เข้าโรงหำโรงเรียนน่ะตัวนี้เมื่อใดสิได้เข้าโรงหำโรงเรียน
บ่ เดือนเดือนหน้าเดือนสิมาแหละ
เพิ่นสิมา อ๋อทางอันเบาดีเพิ่นเอามาส่งมื้อใด
มื้อซืนนี่อ้าย
โอ้
เพิ่นมาส่งเพิ่นขี่มาส่ง
เพิ่นขี่มาส่ง อืมเอาพี่น้องเอ้ย มีสติกเกอร์อีกติดเองบ่นี่
บ่รู้
ติดมาให้
เห็นมาแบบนี้
อืม งาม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 เนาะสีนี่พี่น้องเอ้ยสีผ้าสีนี้บ่น้องปูปลาเรียกเองนะ
โดย
อืม ค่อยๆขี่เด้อบัดนี้ให้รถได้รางแล้วกะเนาะ อ่าแต่ คือฮ้อนรกเรียแท้ <laughs> กินแล้วข้าวน้ำมื้อนี้
ยังก็ มื้อที่เราสิต้มหมี่กินแล้วบ่กิน
บัดสิต้มมีกิน โอ้ เนาะ เปลืองอยู่บ่น้ำมัน ไปเฮ็ด
นี่นะ
อ่ะ
อีแม่เราจูงขึ้นเทิงบ่ได้แล้วมันก็ล้ม
<laughs>
เรากำลังเหวี่ยงมันทับ
อืม ถลอกเลยพี่ยังไง
มันก็แบบมันเหนียงงบแบบมันก็เลย
โอ
เพิ่นเอาขึ้นมาก็น้องก็บอกว่าบ่เอาขึ้นก็อย่าแหละ
้
น้องก็เลยไว้หลังห้องน้ำนั่นแหละบ่เป็นหยัง
ใบหลังห้องน้ำ เอาเข้าห้องในห้องน้ำบ่ อ๋อเพอมันต้องใช้
ก็ล็อกคอเอา
มันต้องใช้ไม้กาดขึ้นอะไรดีแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เพราะว่าเอาขึ้นก็มันรับน้ำหนักบ่ได้ไม้กาดรับน้ำหนักบ่ได้มันก็เลยล้ม
อืม
แต่ก็อย่ามันดอกส่ำนี้
เจ้าบัด ผู้หญิงเด้เนาะ ผู้ใหญ่ผู้หญิง เอายินดีน้ำในลายที่ได้รถได้ล่างแล้วบัดนี้พี่น้องผูกของผูกแคนเรียบร้อยเนาะ
โดย
ผูกแคนเอาเรียบร้อยพี่น้องเลย รถอ่านี่ก็หลักในราคาสองหมื่นหกพี่น้องเนาะเป็นของมาลี สีน้ำเงินพี่น้องเลย งามงามงาม ไปใช้เมื่อนี้ได้ไปใช้อยู่บ่
มื้อนี้นะไปส่งเครื่องให้ลูกค้า
เลย เจ้าขายยังเออเราว่าสิถามก่อนคือเห็นโพสต์ ขายเกี่ยวกับของออนไลน์บ่หรือว่านี่แหละ ฮะไม่ค่าออนไลน์น้อยได้นี่ โอ้ ขายยังขายครีมบ่ขายยัง
ขายสครับขัดผิวขัดขี้ไคล
จะไปได้มาได้ใส่
มาจากโทรศัพท์สั่งเอาในเฟซ
แล้วก็มาขายต่อให้บ่จะจะ อ่าจะมาเป็นตัวแทนเพิ่นเนาะคล้ายๆว่าสครับขัดผิว ที่นี่ปุ๊บ จะสั่งมานี่กล่องเท่าไหร่ล่ะ
ก่อนเขาแบบรับตัวแทนเริ่มต้นเปิดบิลสิบก้อนก็ประมาณแสนสี่สิบ
แสนสี่สิบ
ก็ถือก้อนหนึ่งสิบสี่พัน
ก้อนหนึ่งสิบสี่พันบ่จะมาขายนะ
บ่น้องมาขายก้อนสิบเก้าน้องซื้อเขาก้อนสิบสี่
อ๋อเป็นสบู่หรือว่า หรือว่าอิหยัง
สครับ
อื
ขี้ไคลออกเบิดเกลี้ยง
มข่าวดีบ่บัดนี้
บ่ บ่รู้
<laughs> เจ้าใส่โดนหรือยัง
น้องเราก็ใช้ได้สามมื้อ
ใส่จากมือมาขายเลย
หมอนั่นว่าไว้ขายมันก็ทันใช้เองมันก็ลุบทุน
อืมอ้าวเก่งเก่งเก่งเนาะ
ก็เลยบ่ได้ซื้อใช้
เขาให้
ยังคือว่าเอามาสิบก้อนมันยังเหลือสองบ่เหลือสองก้อน
โอ้ไผไผสั่งนำมันน่ะ
หึ
หมู่บ่หมู่คู่นี่บ่
หมู่ในบ้านนี่แหละ
เออ
มื้อนี้น้องไปส่งในบ้านสองก้อนแล้วก็สาวมุกดาเพิ่นเข้ามาถ่ายคลิปเพิ่นก็เอาสองก้อน
สมุกลาก็เอาน้ำอีก หวายคักแล้วซะเนาะ เออ เป็นอัน แม่ค้าน้อยร้อยล้านได้หน่อยนี่ โอ้ ต้องมันโพสต์ดีละมันโพสต์มันอ่า
โดย หมดแล้วอะ
เพิ่มมารีวิวสินค้าเฮาเนาะ
หมดแล้วมื้อนี้ก็สองก้อนค่ะมื้ออื่นก็เขาว่าเขาสิเข้ามาเอาอีกหมู่ว่าสิ หมดว่าสิสั่งเครื่องเข้ามาอีกดี
โอ้ โอ้คักได้นี่เนาะพี่น้องเอ้ยอันไร เป็นแม่ค้าแล้วบัดนี้มีรถมีร่างไปส่งเครื่องส่งของแล้วบัดนี้เออดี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 พี่น้องเอ้ยเนาะรู้จักเอาตัวรอดได้ดีแล้วเนาะ
ป๊าสติ๊กน้ำแดงแต่มันเถอะ
หึ เป็นยังไงนะ
น้ำแดง
เอาคักคักเอายินดีนะพี่น้องเอ้ย
เอากินมันเหี่ยใส่โดย
ที่เรื่องรถเรื่องรางอีละตอนนี้ถือว่าโอเคพี่น้องเนาะดีใจนำ
โดย
เพิ่นกะอะไรมาครอบครองแล้วเนาะ อ่า
โดย
ดีใจดีใจครับคล่องแล้วล่ะว่าคือยังบ่คล่องปานใดบ่
ได้ ได้หมดสามารถสอนผู้ใหญ่ได้ครบ
อืมจัก
สอนอีแม่ได้ลงไปส่งพระเด้
จักว่าเคยขับแล้วจ้ะ
น้องเคยขับแต่รถไฟฟ้ากับรถถีบ
อ๋อ
ถ้าคนขับรถไฟฟ้าเป็นก็น่าจะเป็นมั้งรถจักรอะแต่เป็นก็ย้านอยู่
อืม
แต่จับไปมันก็มันแบบมันบ่ได้เป็นหยัง
โดยโดยพี่น้องเอ้ย
ร้อน
ฮ้อนเนาะ <coughs> ฮ้อนเอาแห้งดีพี่น้องเอ้ย
เมื่อคืนนี้ไฟดับยุงคบจนอยากตาย
ฮะ
เมื่อคืนนี้ไฟดับ
ไปรับบ่เมื่อคืนนี่ อืม โอ้ตะกร้าก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะ ตะกร้ารถบ่ยาวเมื่อคืน พอเฒ่าเปลี่ยนให้ออกบ่ เพราะว่าเราอัน เห็นแต่มันขาด <laughs> บ่ได้เปลี่ยนจักเทื่อบ่มีเงินเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
อ่าขี่คักอยู่บ่ม่วนคักอยู่บ่ไวอยู่บ่ สีฟ้า
ไวสุดสำหรับน้องก็ ซาวปลาย
ประหยัดน้ำมันอยู่บ่ ธรรมดาเนาะ
ซาวพันก็ได้ละสองมื้อพู้นถ้าบ่เที่ยวส่งเครื่องหลายถ้าเที่ยวส่งเครื่องหลายก็มันประมาณแบบ
อ่าตะกี้เจ้าเฮ็ดแล้วเจ้าย่างอะบ่ตะกี้ เวลาจะไปส่งเครื่องอะ
น้องหาก็เริ่มขายประมาณได้ห้ามื้อแล้ว
เออ โอ้ คักๆพี่น้องเอ้ยเป็น
ก็มีแบบสครับน้ำตาล มีสครับน้อยกับสครับใหญ่
อ
สครับน้อยน่ะสองก้อนห้าตัวนั้นค่าลิ้นตามประสาเด็กน้อย
ืม อืมๆๆ
ถูไสขัดขี้ข้อขี้ไคเคียง
เจ้าใส่หลายก็บ่ได้อีกบัดนี้ยันขาดทุนบ่จัก
เงินซื้อเงินซื้อเงินลงทุนต่อ
เฮ้ยพี่น้องเอ้ยหลานข้อย ยัน
ฮ้อนเด้
ยันขาดทุนอืม <coughs> โอ้ว่าเนาะ มันก็ต้องเฮ็ดให้เจ้าของงามก่อน เจ้าถึงโปรโมทอันเครื่องได้นะ
อืมบ่เกี่ยวหรอก
อ่าบ่เกี่ยวเนาะ บ่เกี่ยวกันบ่ ว่าเนาะมันก็ต้องเจ้าของก็ต้องแบบ เนียนก่อนแล้วบ่ขายไปน้ำใส่ไปน้ำแล้วเฮ้ยกำไรบ่ต้องเอา เอาเจ้าของนี่งามขึ้นมาก่อน
บ่ได้คำได้ก็อยากจะเอาน้ำมันรถเด้ส่งเครื่อง
เออเอาเอาพี่น้องเอ้ยมันเป็นแบบได้ก้อนแบบได้นะเห็นเจ้านึกว่าเป็น
ไม่เชื่อปะอยู่บ่
อยู่นี่มีบ่ เออ
คือว่าเอามาบ่
โอ้ สครับสครับ จี้ละ คือขนมต้มขนมแท้นี่บ่
<laughs>
น้องก็อยากกินแต่บ่ยาว
ฮะ
น้องก็อยากกินแต่
เอามือเมียจะใส่บ่จะกลับ
มันคือหยังไง
สครับ
สครับขัดผิว
แคททิว
น้องว่าจะเอาไปขัดเองก็จะก่อน
แม่น ใส่แล้วขี้ ขี้ไข่รุด ใส่แล้ว บ่คักนะพี่น้องเอ้ย
คือว่านะบ่ยาวเจ้าโฆษณาบ่เป็นนะ ไปเห็นเจ้า
คือก็กันกาย
โฆษณาชุดนั้นในคลิปไปเออ
ไปไป
มันบ่เป็นหยังเลยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อไส
คือขนมแต่ว่าเขานึกว่าตะบิดเอามาสั่งมานึกว่ามันเป็นขนมไงเขาสิกินมัน
คัก
เออเนาะเบิ่ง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 
รสชาติหอมเด้อ
เสียงชื่อเมียเมียใส่บ่
เออเบิ่งนี่แหละมันเป็นจังได อ๋อ
อ้ายอ้ายบ่ได้แกะซองมันออกสิไปดมมันสิได้รสชาติหยัง
บ่มันบ่บ่บ่เกี่ยวแล้วมันต้องมีกินนะเนาะ
เออแต่นิ่มเนาะ
อันนี้บ่
นิ่มเด้เพราะว่ามันแบบมันเป็นสครับมันก็ต้องอ่อนเด้
เครื่องออนไลน์บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยข้อยเห็นเพิ่นโพสต์ลงใน Facebook อยู่
โอ้ เอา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 ดีใจน้ำฉัน
เพิ่นว่าอีหยังเด้บ่พี่น้องเอ้ยก็คักเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เนาะ โอ
ทำมาเฮ็ด
้
ไปเฮ็ดมานี่
อืม
เด็กแรกจุดเริ่มต้นของเขานี่มันก็ต้อง เอาของคนอื่นมาขายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
แนวมัน
เฮ็ดไปเฮ็ดมานี่เกิดแบรนด์เจ้าของแตกขึ้นมานี่อ่ะก็ตัวแทนก็ได้คือกันถ้าเจ้าเฮ็ดได้
มันก็โทษเทศนี่แหละอ้ายเพราะว่าน้องก็ยังสามารถเฮ็ดเปิดบัญชีตัวเองบ่ได้ก็น้องขายแต่
อื
<coughs> พนซิมบรรทัดตักที่สองหนึ่งสองสามบาทนี่ก็แล้ว
ม เออเปิดบัญชีอายุบ่ฮอดบ่ได้เนาะตูนเนาะ
เออ บัญบัญชี เงินนี่บ่
แม่น
โดย
บ่ได้แล้วเนาะ
อืมจังจังว่าแล้วตัวนี้ก็ยังบ่เคยจักเทื่อปะเนี่ย
บ่ได้แล้วต้องอายุสิบแปด
น้องถามไผก็บ่ได้เด้บ่าวเขาบ่ฮอดสิบแปด
แม่นต้องสิบแปดเลย
อืม
ก็อย่าแหละก็ขายไปนำโรงเรียนนี่ก็แล้วขายในบ้านนี่ก็แล้ว
เขาเขาเขาจำได้อยู่ เอ่อเอาเฮ็ดไปละเนาะสนับ
อย่างน้อยก็ได้เงิน
เอาสู้ๆเนาะป้ารถใหม่
สนับสนุนพี่น้องเลย
เป็นของน้องปลาแล้วบาดนี้เนาะโอ
โดย้
ยดีใจนำเด้อดาเด้อ โอ้ดีแล้ว
บ่บ่ดีมาส่งเนาะ
เวลา อันนี้บอดี้ป่ะ
โดย
เออ
อ๋อ
เอา
เวลาไปร่ำไปเรียนหรือว่าไปหันไปนี่มันก็จะได้สะดวกสบายแล้วบาดนี้
ไปทำไปเฮียน ไปไปเฮียนแล้วก็เอาสครับไปขายน้ำ
เนาะพอโปรโมทก็โปรโมทด้วยได
โดย
โดยเอา
น้องว่าสิขายหลายอย่างอยู่
อ่า
พี่น้องเอ้ยถ้าใครอยาก ลองเนาะ
อืม
ติดต่อมา
งาม
ซื้อน้ำ น้องปูปลาพี่น้องเอ้ยหรือว่า ทางว่าป้องก็ได้หรือว่าทางว่ายาวก็ได้
โดย อุดหนุนช่วยกันบ่
ส่งบ่นี่ส่งพี่บ่นี่
ฮะ
ค่าค่าส่งน้ำบ่ เดี๋ยวลองต้องถามเจ้าอีกแล้ววะเรื่องค่าส่งค่าหยังเอาเจ้าเฮ็ดได้อ่ะ
น้องบ่ได้ส่งสาขาอื่นน้องบ่ได้ผากพร้อมเพราะน้องขายแต่ในบ้านนี้
อ๋อแล่นขายแต่ในบ้านนี่ชื่อ
อืมยัง ยังบ่ส่งทางไกลนะบ่แล้วก็เนาะ
เพราะว่าส่งถ้าว่าถ้าสมมุติเขาเขาต้องการเป็นตัวแทนอีกเทื่อหนึ่งมันสิบ่มีเลขบัญชีมันสิยาก
ยังบ่ อ
อืม
ลางคนเขาบ่เก็บปลายทางเด้ลางคนเขาอยากแบบอยากโอนจ่ายก็มันสิยากเติบ
ื ม อืม
น้องก็เลยขายแต่บ้าน
ความมันยังบ่ตูน
ก็อย่าแหละค่อยๆขายไปแหละบ่าวเอ้ย
โอ้งามเลยนะเบิ่งคักละ
ขาย <coughs> สีนี่คักกับสีนี่
สีน้ำเงิน
แม่น คักอยู่ข้อยก็ยังข้อยก็ยังมักสีเงิน
คักคักคัก
อุ๊ย
อ่า ดีอกดีใจนำในรถคันใหม่แล้วก็
โดย
น้องเพิ่นก็ ซอกหาเบียกหั้นนะเนาะ
ดีแล้วล่ะ
สิ
ที่คิดแบบอ่าแม่นจัก
อยากหาเงิน
อ่าวิธีหาเงินหาคำ
แม่นเพราะว่า
อ่าออนไลน์นี่ก็โอ้ได้รวยหลายคนอะไร
โอ้โตโกย
ขายเครื่องออนไลน์นี่พี่น้องเอ้ย
แม่น
ถ้าเลินถึกทางถึกจุดนี่ได้เบิดบ่ว่าอิหยังก็ตามแต่
ข้อยบ่เจ๊ง
บ่ตูนบ่ตูนหมู่น้องเด้คันขายเครื่องออนไลน์เนาะ <coughs> ขายคือกันนี่แหละ
ฮะ บ่ อ่า เพิ่นว่าแนวใด
ซื้อสครับมาก่อนสิบสี่พันมาขายก่อนสิบสอง
อืม เออ
ได้พันเดียว เอ้ยสองพันบ่
ก็ขาด ยุบ
ลบลุบ
ขาดทุนนั่นตัว ซื้อมาสิบสี่มาขายสิบสอง
น้ำมันรถออกไป
อ๋อ
มัน
โอ้
น้องว่าโอ้ยคือมันสิเกินแต่มาถามมาถามค่ะแหละ
ย เออไอ้ก้อนสิบเก้าไอ้บาตูน
อ่า
น้องคนขายนะ
ตัวได้ขายเท่าได้เสี่ยวน้องก็บอกว่า สิบเก้าอุ้ยเพิ่นว่า คือบ่ขายถือคือเต็งบ่บ่ว่าขายรถว่ะ
คือบ่ขายถือคือเต็งดิ
มันบ่แม่นว่าถูกได้น่ะมันขาดทุนพู้
เออ
มันจะเอาทุนมาได้ใช้
<laughs> ถูกเกินจนขาดทุนเนาะ
แม่น
ต้นทุนก็สิบสี่พันแหละมาขายสิบสองบาทตัว
แม่น
เพิ่นบ่ได้เก็บค่าส่งพร้อม
บ่อันคือ
อืม
ของข่อยนะ
อืมว่าแล้วก็สิถามแน่นของเมียเจ้าได้ใด
ที่ที่เมียข่อยมาใช้นะมันมัน มันบ่ได้บ่ตูนเลยมันขายขายตัดราคากันหลาย
อ่ามันยากแหละเนี่ย
ที่นี่นั่นมัน
เอื้อยแล้วขายยังบ่ยัง
สครับคือกันนี่แหละ
สครับยัง
จักข่อยก็บ่ฮู้เรื่องของผู้หญิง
แบรนด์เจ้านางบ่หรือสครับ
บัดนี้นะมันขายตัดกันเดี๋ยวนี้คือ ในบันิมาตบัดราคาถูกกว่า
อ๋อ
คือว่าไงต้นทุนที่เราเอามานี่มันก็แพงอยู่เนี่ย
อ่าๆ
นอกจากเรามีแบรนด์ของเจ้าของอีกจึงจะขึ้นได้
อ่า
แม่นความบ่ยาวเว้าถึก
ยิ่งครีมมันหลังแห้งเท่าใดเขาก็ต้องแห้งเอามาขายตามปริมาตร
อืมๆเพิ่นก็รับมา
ตามกันก็เลยแบบ
ยากแหล้วคำว่านั้นน่ะ
แล้วข่อยมาเบิ่งข่อยมาเห็น น้องสาวบ่บุญก็คัดกันบาดเลย
อ่า
อ๋อสครับ
เราก็ เราก็บักอยากขายคือกันบาดเลย
อ่า
สครับอันนั้นบ่ สครับหยังก่อวะสครับซาวีบ่ตัวแทนแบบเจ้าของแบรนด์เพิ่นน่ะ
แม่นมั้ง แม่น
ชื่อหยังก่อสาวปาวีบ่ชื่อเพิ่นน่ะ
เราก็บ่ฮู้ แต่ว่ามัน
น้องก็
มันได้บ่ได้ถ้าเจ้าเฮ็ดได้ถ้าเจ้า โปรโมตได้มันก็ขึ้นอยู่กับการเว้าการจาของเราอีก
โปรโมทอะไรบ่เพิ่นว่าเจ้าเว้าราคานี่เฮาอยากกำไรหน่อยหนึงผัดไปเข้าซะหั่น
มัน หมู่ตัดแล้ว
ราคาย่อมเยาว่าซั่น
แม่น
ไปพุ่นแล้วบาด
ไปพู้นแล้ว
อ่าแล้วแหละ
มันเฮาก็ถอยจากแล้วเฮาก็
ถอยแล้ว
นอกจากว่าจะคิดค้นขึ้นมาแบรนด์ของเจ้าให้ได้เนาะคืออย่างเพิ่นสสบู่เตาปาเวอร์
อืม
บาว
ยาสีฟัน อ้าว
บ่แม่นบ่บานะอ้าย
ข้อยก็ว่าแล้ว
บาร์เบอร์สิบ่
ตอว่าเวอร์
เตาบาร์เบอร์แล้ววะ
เตาบาร์เบอร์
เราเห็นปลาเวอร์
บ่เตาบาร์เบอร์ แล้วก็เราก็เฮ็ดยาสีฟันออกมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ย
ยาสีฟันแล้วก็ครีมสบู่
อืม
ก็ว่า
คือว่าเขาสิได้นั่นก็ ต้นทุนแน่นะหลักๆเลย
แม่นต้นทุนพี่น้องเอ้ย
ต้นทุน
มัน
ทุนเรามีนี่ใครอยู่
หนึ่งต้นทุนแล้วก็ มันมันบัดบ่ล่มละลายมากก็ยากคือกันเดะตัวนี้มันคล้ายๆว่าถือว่า
อืม
ทุกอย่างมันมีการแข่งขันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แน่นอน
เฮาขึ้นมานี่มันต้องมีคนใดของเขาสิว่าของเฮาบ่มีอย.อย.ไปแล้วเลย
เออนะบ่าวเพิ่นขายเพิ่นขายกับเท่าใดสครับอันนั้นน่ะ
มีเบิด
เท่าใด
<laughs> ทางไฟได้ไดนั่น
ข้อยสิไปฮู้แล้วว่ะ
จะครับตัวไหน
เมื่อเขาเขาว่าเท่าใดมื้อน่ะ
สครับอันนั้นเด้สครับซาวีเด้
อ่ะซอ ซองซ
บ่นะกระปุกกระปุกหนึ่งตัวไหนจะว่านะ
กระปุกหนึ่งเก้าสิบเก้าบ่
อ่าเก้าเก้าสิบห้าหรือเก้า
น้องน้องฮู้
เก้าสิบห้า
เก้าสิบอย่างประมาณนี้แหละ
น้องซื้อคือมีแต่หกสิบห้า น้องซื้อเนี่ย
ตัวไหนนะ
หกสิบห้า
หกสิบห้า
ไปแล้วบัดนี้
สครับแบบน้องอะนะน้องว่าบุญใส่
อันนี้
ฮะ
เออนี่แหละสาเหตุที่ว่าบ่ยาวหยุดนะ
แม่นปะปะเฮาเฮา
ไปซื้อบันทึกอืมพูด
เฮาเอามามันก็กำไรน้อยเดียวหนึ่งนะบ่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 
ถูกแน่นอนนึง
หนึ่งแถมหนึ่งบ่
ไปซื่อ
เขาบ่มีโปรจ้ะ
ลดโปรลงไปแนวนะ
จักมันขายแบบแตกต่างห่านตัวนี้แปดสิบเก้าห่านตัวนั้นหกสิบห้า
อื
น้องก็งงอยู่อ้าว
ม
มันมีของปลอมบ่
เอ้า อย่าหรอกพี่น้องก็เบิ่งบ่ยาวนี่คือสิไปบ่รอดดอกเกี่ยวกับออนไลน์พวกนี้
วะ คือในบ้านน้องนะมีคนขายแบบราคาแพงกว่าน้องก็มีได้บ่
เกี่ยวกับ อ่าเกี่ยวกับครีมนี่บ่ยาวเฮ็ดบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ยคันเกี่ยวกับ
บางคนขายซาวสอง
พวกอันเสื้อผ้าหน้าแพรจักว่าสิได้อยู่แต่ขายตะขายออนไลน์นะ
ได้บ่ อ่า
จักว่าสิพอ
เสื้อผ้านี่คือกันเสื้อผ้านี่ก็ได้
ถ้าบ่ตรงปก
หักหักเสื้อผ้านี่มันตกมันตกรุ่นไวเนาะ
แหม มันมันออกมามันออกมาเรื่อยๆแล้ว
มันเบื่อไว มันเบื่อไวมันบ่คืออันนี้เด้พี่น้องบ่คือพวกครีมพวกคามเด้
อืมออกมาเรื่อยๆเสื้อผ้าหน้าแพรนี่โอ้
เดี๋ยวว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงกาบ่เท่านั้นเลี้ยงปลาบ่พี่น้อง
นี่นะอนาคตก็
<laughs> เท่
อนาคตพี่น้องมันบอกตรงเด้ ถ้าบ่ได้เกี่ยวกับถ่ายคลิปนี่จักเฮ็ดหยังนี่แหละ
โอ้ สครับเพิ่นก็หลายรุ่นเด้บ่าวลองเอาตัว มีหลายแบบหลายแบรนด์อยู่
ไล่กับไล่กำลังกำไรมาแล้วบ่เนี่ย
ห้าสิบกำไร
ให้ก็ไล่ไล่ไล่แล้วบ่
อันนี้
อื
เนาะ
ม
ดีแล้ว
พอได้ว่าเติมเงิน
เอาใครก็อยู่ซื่อได้เด็กน้อยซำนี้นี่มีความคิดความอ่านอยาก
บ่ใช้น้ำมารถ
แม่นแม่น
หาเงินหาคำนี่สนับสนุนได้ทางข้อยก็
ก็ดีดีเนาะก็นำใจก็หา
ดีแล้วล่ะใครกลัวแบบใหญ่
บ่แม่นสินั่งพับเพียบอ่าอิหยังเพิ่นเอิ้นว่านั่งพับเพียบ ยกมือขอเนาะ
อ่า
ตามเพิ่นเว้านะพี่น้องเอ้ย
ดีแล้วล่ะจักคิด จักจักได้จักมี
อุ้ยแบรนด์ไทยติ
ดีดี
สนับสนุนอยู่ดอกเปล่าก็ได้เนาะ
แม่นสนับสนุนเนาะ
ดีใจนำอีกรอบหนึงเนาะได้รถได้แล้วเป็นของน้องปลาเรียบร้อยแล้วบัด
แล้วก็ดีใจนำรถนำราง เรียบร้อยแล้ว
อ่าดีแล้วดีแล้วเนาะโอ้ยพร้อมสิไปส่งลูกค้าแล้วบ่จัก
สิไปส่งครีมบ่นี่
ยัง
ยังอยู่
อ๋อเอามาอ้างซื่อ
อืมมาบ่ให้ให้เบิ่งนำ
ยังเหลือเหลือสองก้อนก็ว่าสิไปส่งตอนเช้าพู้นแหละ
อืม
อื
เมื่อกี้นี้เขามาเอาจักก้อนเนาะสองบ่หรือเท่าใดลืมแล้ว
ม อืม
อ่าแต่นี่เด้น่ะบ่ตูน
หือ
เลขที่ออกเลยเนี่ย
หาที่นี่
ศูนย์ห้าเด้เลขชิงกันตอนนั้นน่ะ
แม่นบ่ศูนย์ห้า
ยอมรับ
อ่า
เรื่องเลขเรื่องเบอร์นี่ยอม
นั่งรถรับไปคุมือคุมือเลขลอยออกตอนใดบ่ฮู้เนี่ย
นั่นแหละเพิ่นว่า
บ่ได้สังเกต
ศูนย์ห้า
รอด
ฮะ เอาเดี๋ยวเอาขนมให้น้องเพิ่นก่อนบ่ตูนเลยเนาะ
โอเค โอเค
มีขนมข้าวโกบอยู่อันนึงให้น้องเลยเนาะ
อืม
อ่า สบายดีสบายดีสบายดี สบายดีเด้อเนาะ
ไป
ขนมข้าวโกบ มีขนม ข้าวโกบมาหนึ่งให้น้องเลย เอาให้น้องเลย อ่า อ่ะยินดีนะทางรถมอเตอร์ไซค์เนาะ อ่าแล้วว่าก็บ่ได้ไปเคลื่อนไปซ่านเด้อ
โดย
งั้นอ่าเพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย
โดยบ่เป็นหยัง
แต่กับ ลูกกับลูกกับหลานนี่ก็คือเก่าฮักเพลงคือเก่านั่นแหละเนาะ อ่ะลูกอ่ะมีหยังผักขนมไปกินโดย
ใจ ดี
สู้ๆอีละ
โดย
อ่ายินดีนะมาแล้วเว้าขอไม้ขึ้นเลย
โอเค
ไปก่อนบ๊ายบาย สบายดีสบายดี ไปพี่น้องเอ้ย ทางนี้กะ ขึ้นโค้งขึ้นห้างเรียบร้อยเนาะ หมากอึ อ๋อ หมากใหญ่ก็มีพี่น้องเลยเนาะ เออเราเอาสำหรับคลิปนี้ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายผู้หลายคนที่ถ้า บ่ มักเนาะอ่าที่บ่ยาวยังถ่ายคลิปน้องลูกปลาเพิ่นก็ขอโทษพี่น้องก็คือน้องลูกปลาเพิ่นมาเล่นมาหัว เนาะพี่น้องเอ้ยเฮาเป็นผู้ใหญ่พอแล้วเนาะ เอาไปก่อนสบายดี